ผมเรียนท่านตรงนี้นิดนึงนะครับไอ้คำว่ายุทธภัณฑ์ลวดหนามหีบเพลงเนี่ยนะ ผมชี้แจงกับพนักงานสอบสวนแล้วว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับมันมีใช้ทั่วไป นะครับท่านไปดูด่านทับช้างด่านอะไรก็ตามนะครับนะครับที่ ที่ใช้เป็นทางด่วนนะครับรถผ่านวันเป็นล้านล้านคัน ผมเรียนพนักงานสอบสวนแม้แต่รัฐมนตรีทั้งหลายทั้งปวงก็ผ่านเห็นเลยนะครับท่านท่านนักข่าวก็เคยเห็นลวดหนามที่เป็นวงกลมๆเนี่ยเขาเรียกลวดหนามหีบเพลงแล้วมันก็มีขายตามอินเทอร์เน็ตทั่วไป นะครับ ทางพระอาจารย์สมนึกเนี่ยอยากได้ลวดหนามซึ่งมาป้องกัน มิจฉาชีพนะครับแล้วมันก็ไปติดตั้งที่มูลนิธิไม่ใช่ที่วัด นะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับอยู่ใกล้ๆกันน่าจะรู้แล้วข้อเท็จจริงจริงๆมันไม่ใช่ที่วัดมันเป็นมูลนิธิแต่ในเมื่อเขาตั้งข้อกล่าวหาวัด นะครับในฐานะผู้กระทำความผิดนะครับผมก็โต้แย้งไปแล้วในส่วนนั้นเขาบอกไม่ได้ต้องเป็น ต้องเป็นวัดเมื่อต้องเป็นวัดเราก็จำเป็นจะต้องเรียนเชิญท่านมาที่วัด เพราะวัดเป็นผู้กระทำความผิดคุณตั้งวัดธรรมกายนี่ละโบสถ์นี่ละแน่นอนวัดธรรมกายแน่นอนเลยครับเป็นผู้กระทำความผิดเราก็เลยเชิญมาที่วัดพระธรรมกายนะครับเพื่อให้ยืนยันว่านี่แหละคุณกล่าวหาใคร คุณกล่าวหาสัญลักษณ์ของพุทธศาสนานะว่าเป็นผู้กระทำความผิดทั้งทั้งที่ไม่ใช่ผู้กระทำความผิด คุณคิดอะไรกันอยู่ คุณทำอะไรกันเกี่ยวกับพุทธศาสนา นี่ครับสถานที่นี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเขาถึงเชิญท่านมานะครับมาให้เห็นสถานที่ว่าวัดธรรมกายเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ผมเรียนกับสื่อนิดนึงวัดธรรมกายเนี่ยนะครับถูกกล่าวหามามากมาย จะเป็นหลายๆเรื่องก็ดีแต่วัดทำไมไม่ตอบโต้เพราะนี่คือวัด นะครับนี่คือที่นับนะครับมันเป็นความเชื่อของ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 ผู้ที่นับถือแต่ละศาสนา นี่คือวัดธรรมกายของศาสนาพุทธนะครับ นะครับเมื่อเป็นวัดธรรมกายของศาสนาพุทธเนี่ยนะครับเราจึงท่านพระเดชพระคุณท่านจึงบอกว่าถ้าคุณจะแจ้งข้อกล่าวหาคุณมาที่โบสถ์ โบสถ์นี่แหละคือตัวแทน นะครับ เพราะนั้นพระเดชพระคุณท่านถึงยกเรื่องของโบสถ์มาให้ดูว่านี่คือตัวแทนคุณจะไปแจ้งข้อกล่าวหาใครก็ตามพระเดชพระคุณท่านเป็นเพียงตัวแทนนี่คุณมาแจ้งข้อกล่าวหากับโบสถ์เลย นะครับวันนี้เนี่ยโบสถ์เป็นผู้กระทำความผิด คุณก็ต้องยอมรับนะครับอีกกรณีหนึ่งผมเรียนตรงนี้นึงว่าวันนี้เนี่ยครับ นะครับทางวัดพระธรรมกายก็ดีนะครับใครก็ดีนะครับผมเรียนท่านเลยว่า วัดเนี่ยเขาไม่มีนโยบายในการไปตอบโต้ท่านนู้นท่านนี้ในการใส่ความวัดไม่มีเพราะเราคือศาสนา เราไม่ใช่ป้าแม้นยังมีตาสีตาสานี่ใช่ไหมคุณตอบมาเราตอบกลับคุณตอบมาเราตอบกลับนี่ไม่ใช่นี่คือวัด เขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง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 ตอบโต้นะครับระยะเวลาการกระทำนะครับ เป็นสิ่งที่ชี้นำให้เห็นว่านี่คือวัดแท้ๆ สองอีกกรณีหนึ่งนะครับท่านจะย้อนหลังไปดูว่าคำว่าพระ ธรรมกายคืออะไร พระเดชพระคุณท่านเนี่ยนะครับย้อนหลังไปท่านไปดูหนังสือของท่านได้สิบสามปีท่านสืบค้น สืบค้นประวัติของธรรมกาย ว่าธรรมกายเนี่ยจริงๆมันมีในพระไตรปิฎกไหม จริงไหมครับมีหรือเปล่าท่านไปดูธรรมกายมีอยู่ในพระไตรปิฎกไม่ใช่ลัทธิ เที่ยวหาว่าธรรมกายคือลัทธิท่านไปอ่านพระไตรปิฎกและคนที่ผู้นำทางศาสนาหลายๆคนนะครับรวมทั้งผู้เชี่ยวชาญทางศาสนาไปอ่านพระไตรปิฎกก่อน ว่ามีไหมคำว่าธรรมกาย นะครับถ้าไม่มีเนี่ย ทางเราเนี่ยนะครับเราก็ต้องรื้อแล้วเราศึกษามา สิบสาม สิบสี่ ปีเนี่ยครับจากเยอะแยะนะครับศึกษายาวไปถึงต่างประเทศซึ่งไม่มีนะครับนะครับนี่คือนี่นี่คือนี่คือหลักของของอะไรล่ะของการที่ว่าสืบค้นให้เห็นว่าศาสนาพุทธเนี่ยมาอย่างไร นี่เป็นนิมิตหมายใหม่ ของศาสนาเลยนะเนี่ย ที่มีที่มาที่ไปจริงไหมไม่ใช่มาถึงเรียบร้อยว่าเขาสอนให้เราหลงเชื่อนี่มีเป็นลายลักษณ์อักษรท่านสืบค้นได้
จำได้ว่าธรรมกายแปลว่ากายตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก็นั่นแหละครับก็ตรงในส่วนนี้แหละครับผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยผมก็เลยร้องขอสื่อนิดหนึ่งว่า สื่อเนี่ยนะครับช่วยเราสักนิดหนึ่งช่วยธรรมกายสักนิดหนึ่งนะครับช่วยเผยแผ่ให้เราได้บ้างอย่าให้เราถูกกระทำเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นเอง เราก็ขอเท่านี้เราก็ไม่มีอะไรที่จะไปตอบโต้ท่านมาละมีอยู่แค่นี้ นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ